ครับผม สมุนไพรตัวนี้คือ ข้าวตองนะครับเด้อสมุนไพรตัวนี้ ซื้อสมุนไพรซื้อข้าวตอง เพิ่งได้มาพี่น้อง สรรพคุณเพิ่นมีหยังครับผมสรรพคุณเพิ่นมีหลายอย่างอยู่ หนึ่ง ป้องกันมะเร็งได้พี่น้องต้านมะเร็งได้สรรพคุณของเพิ่น อันดับสองตัวเด็ดเลยพี่น้อง ใครเป็นริดสีดวง บ่ต้องพึ่งยาอีกต่อไปพี่น้อง ให้ท่านเอามาทาเลยที่ท่านเป็นริดสีดวงอยู่บ่องใด ทายามแมลงตื่นมามันสิยุบเลยพี่น้อง หรือท่านสิต้มกินก็ได้เด้อพี่น้องเด้อสมุนไพรตัวนี้ ถ้าท่านบ่อยากต้มก็ท่านกินดิบเลยก็ได้ กินกับลาบ กินกับอาหารเฮานี่แหละเป็นผัก ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เป็นทั้งสมุนไพรรักษาคน เป็นทั้งอาหารพี่น้อง สรรพคุณเพิ่นนี่ดีดีอีหลีพี่น้องเอ้ย อันริดสีดวงนี่อันน้องชายผมเคยใช้มาแล้วพี่น้อง เห็นผลจริงพี่น้องเอ้ย เป็นริดสีดวงในก้นนั่นแหละพี่น้องว่าง่ายๆเนาะขอโทษขออภัยเด้อ เป็นริดสีดวงในก้นแล้วก็เพิ่นก็ทาพี่น้องเพิ่นกินยาหยังเพิ่นก็บ่อยากเศร้าเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อรักษา เพิ่นเอามาใส่ข้าวต่องนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอามาย่อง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 นะครับเด้อเอามือบี้บี้นะครับผม แล้วก็เอามาทาดูบ้องมันเปลี่ยนนะพี่น้องเอ้ย เอามาย่องแบบนี้แหละพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อเอาใบมันมาย่องย่องอันนี้แหละนี่ พอมันมีน้ำเลยพี่น้องเนาะเอามาทาบ้องที่มันเปลี่ยนเลยพี่น้อง นะครับเด้อเอามาทาเลย ทายามแมลงตื่นมาอาการท่านสิดีขึ้นมาสิยุบเลยพี่น้อง ให้ท่านเฮ็ดลองเบิ่งพี่น้อง สรรพคุณเพิ่นมีหลายอย่างพี่น้องเอ้ยป้องกันมะเร็ง ก็ได้เป็นอาหารก็ได้ หรือท่านสิต้มกินก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าท่านบ่กินสดบ่ได้ก็ท่านก็ต้มกิน หรือท่านกินสดบ่ได้ต้มกินบ่ได้ก็ให้ท่านเอาย่องๆคือผมเฮ็ดนั่นแหละทาเลยพี่น้องเอ้ย รับประกันคุณภาพ เห็นผลมาแล้ว ว่าหายจริงบ่ หือบ่จริงกะลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย หัวตาเสน่ห์ขี้โม้บ่ คันเว้าจังสั้นก็ให้ลองเบิ่งพี่น้องมันไผเป็น คันมีญาติพี่น้องเป็นเด้อครับเด้อ ให้ท่านเอาไปให้เขาลองเบิ่งเลย ว่ามันสิได้ผลจริงบ่ตามที่ผมเว้าบ่ เอาลองเบิ่งพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม